สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะได้นำเสนอในส่วนของสารคดีชุดประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้เล่าค่ะ สำหรับวันนี้จะเสนอเป็นตอนที่หนึ่งนะคะ ชื่อว่าเบื้องแรกประชาธิปไตย เพราะหากพูดถึงการปกครองระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทย เกือบทุกคนนะคะ ก็อาจจะนึกถึงในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยคณะราษฎร แต่ว่าแท้จริงแล้วการวางรากฐานเพื่อเปลี่ยนแปลงไปสู่การปกครองระบอบประชาธิปไตยของไทยเนี่ย กลับมาจากผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะ โดยการวางรากฐานในการเสริมความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยแก่ประชาชน ก่อนปีแห่งการเปลี่ยนแปลง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อยู่เกือบครึ่งศตวรรษค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเราไปติดตามรับฟังกันค่ะ
หากกล่าวถึงคำว่าประชาธิปไตยนั้น เราคนไทยทราบหรือไม่ว่า กว่าจะเป็นไทยในวันนี้ ในอดีตเส้นทางของประชาธิปไตยในสยามประเทศ มีความเป็นมาอย่างไร จากการที่คณะราษฎรก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประวัติศาสตร์ชาติที่สูญหายไปหลายสิบปีหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น แนวคิดเรื่องระบอบประชาธิปไตยในสยามประเทศมีปรากฏบ้างแล้ว ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ จากการที่พระองค์ได้ทรงศึกษาวิทยาการสมัยใหม่ของชาติตะวันตกหลากหลายทวีป อีกทั้งทรงคุ้นเคยกับชาวตะวันตก จึงทำให้ทรงทราบสถานการณ์ของโลกเป็นอย่างดี ในเวลานั้น โลกตะวันตกเริ่มเข้าสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมไปสักพักแล้ว พระองค์จึงอยากให้ชาวสยามศึกษาวิทยาการของชาวตะวันตก เพื่อเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง การที่เวลานั้น พระองค์ทรงถูกบีบให้เซ็นสนธิสัญญาเบาริ่ง ที่กล่าวได้ว่าเป็นสนธิสัญญาแห่งการขูดรีดทางการค้า เพื่อแลกกับความเป็นเอกราชของชาตินั้น ทำให้รัชกาลที่สี่จำต้องเร่งรัดพัฒนาประเทศให้เข้มแข็ง เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกบีบบังคับหรือข่มเหงรังแกเหมือนประเทศอื่นๆ พระองค์มีพระราชปณิธานอย่างแรงกล้าในการจัดปฏิรูปประเทศ แต่ติดที่ว่าขุนนางชั้นสูงไม่ต้องการความเปลี่ยนแปลง อีกทั้งรัชกาลที่สี่ยังไม่ทรงแน่พระทัยว่าประชาชนจะเข้าใจในธรรมะ ความรู้และการปกครองระบอบใหม่มากน้อยเพียงใด พระองค์จึงดำเนินนโยบายเพื่อเพิ่มความรับรู้เข้าใจ จึงโปรดเกล้าให้ขรัวอินโข่งเขียนภาพประกอบภาพปริศนาธรรมทางศาสนา ภูมิปัญญา อีกทั้งเรื่องประชาธิปไตย และดวงดาวดาราศาสตร์ ลงในวัดบวรนิเวศ และวัดบรมนิวาส อันเป็นพระอารามหลวงที่รัชกาลที่สี่ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนาเป็นพุทธสถานวัดป่าในนิกายธรรมยุตแห่งแรกๆ อีกทั้งเตรียมวางพื้นฐานดำเนินการเปลี่ยนแปลงระบอบการบริหารราชการแผ่นดิน ทั้งการปฏิรูปเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นพื้นฐานการยกเลิกระบบไพร่ ทั้งการปฏิรูปสังคม ให้เสรีภาพประชาชนในการนับถือศาสนาและการประกอบอาชีพ ซึ่งนับเป็นเสรีภาพและสิทธิขั้นพื้นฐานทางประชาธิปไตยในระดับหนึ่ง การปฏิรูปบ้านเมืองของพระองค์ กลายเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาชาติในรัชกาลต่อมา และเมื่อจะกล่าวถึงประชาธิปไตยในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านั้น แท้จริงแล้ว พระองค์มีพระบรมราโชบายที่จะทรงปรับปรุงการบริหารราชการแผ่นดิน ตั้งแต่พระองค์ทรงมีอำนาจการปกครองอย่างสมบูรณ์ กล่าวคือในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด พระองค์ได้ทรงสถาปนาสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน และสภาที่ปรึกษาในพระองค์เพื่อช่วยบริหารประเทศ อีกทั้งสามารถขัดขวางการทำงานของพระมหากษัตริย์และข้าราชการได้ โดยทรงมีพระราชดำริว่า ราชการบ้านเมืองที่จะเกิดขึ้นใหม่ และที่คั่งค้างมาแต่เดิมนั้น ไม่สามารถที่จะทรงจัดการให้สำเร็จโดยลำพังพระองค์เอง ถ้ามีผู้ช่วยกันคิดหลายปัญญาแล้ว การที่รกร้างมาแต่เดิมก็จะปลดเปลื้องไปทีละน้อยทีละน้อย ความดีความเจริญก็ยังเกิดแก่บ้านเมือง แต่ปรากฏว่าท้ายที่สุดแล้ว ทั้งสองสภาที่ปรึกษาล้วนประสบความล้มเหลว เพราะสมาชิกไม่ค่อยได้แสดงความคิดเห็นตามควร อาจเป็นเพราะขาดความรู้ความสามารถ หรือไม่กล้าที่จะออกความคิดเห็น ดังนั้นการปกครองระบอบประชาธิปไตยจึงเป็นไปได้ยาก แต่กระนั้นก็ยังมีการค้นพบสำเนาร่างรัฐธรรมนูญ ในรัชสมัยของพระองค์ที่เรียกว่าราชประเพณี โดยมีลายพระหัตถ์ของพระองค์กำกับ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีผู้ร่างเสด็จเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง หรือก่อนสิ้นรัชสมัยของพระองค์เป็นเวลาถึง ยี่สิบ ปีเต็ม ซึ่งแสดงให้เห็นการมีแนวคิดในการส่งเสริมประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นในสยามประเทศมาแล้ว แม้ว่าร่างนี้จะไม่ได้มีการประกาศใช้ก็ตาม พระองค์ทรงมีพระราชาธิบายในเรื่องนี้ผ่านบทพระราชนิพนธ์เรื่อง พระบรมราชาธิบายว่าด้วยความสามัคคีแก้ความในคาถาที่มีในอามแผ่นดิน ความตอนหนึ่งว่า เพราะฉะนั้นจะป่วยการกล่าวไปถึงความคิดที่จะตั้งปาร์ลิเมนต์ขึ้นในหมู่คน ซึ่งไม่มีความรู้พอที่จะคิดราชการ และไม่เป็นความต้องการของคนทั้งปวง นอกจากที่อยากจะเอาอย่างประเทศยุโรป เพียง สี่ห้า คนเท่านั้น ถ้าจะจัดตั้งปาร์ลิเมนต์ หรือให้เกิดมี political party ขึ้นในเวลาที่บ้านเมืองยังไม่ต้องการดังนี้ ก็จะมีแต่ข้อทุ่มเถียงกัน จนการอันใดไม่สำเร็จไปได้ เป็นเครื่องถ่วงให้บ้านเมืองมีความเจริญช้า ส่วนเมืองเราราษฎรไม่มีความปรารถนาอยากจะเปลี่ยนแปลงอันใด การที่อยากเปลี่ยนแปลงนั้นกลับเป็นของผู้ปกครองบ้านเมืองอยากเปลี่ยนแปลง ถ้าจะตั้งปาร์ลิเมนต์ขึ้นในเมืองไทย เอาความคิดราษฎรเป็นประมาณในเวลานี้แล้ว ข้าพเจ้าเชื่อว่าจะไม่ได้จัดการอันใดได้สักสิ่งหนึ่งเป็นแน่แท้ที่เดียว คงจะเถียงกันป่นปี้ไปเท่านั้น จากพระราชาธิบายนี้แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของพระองค์ว่าสยามประเทศในขณะนั้นไม่พร้อมที่จะมีการปกครองตามระบอบรัฐสภา แต่พระองค์ทรงยอมรับว่าการปกครองของประเทศจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในภายหน้า ดังที่มีพระราชดำรัสในที่ประชุมเสนาบดีว่า ฉันจะให้ลูกวชิราวุธมอบของขวัญให้แก่พลเมืองในทันทีที่ขึ้นสู่ราชบัลลังก์ในขณะสิ้นตำแหน่งกษัตริย์ กล่าวคือ ฉันจะให้เขาให้ Parliament และ Constitution กล่าวได้ว่าการที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังคงรักษาระบอบการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไว้นั้น ไม่ใช่เพราะเป็นเทวสิทธิ์ แต่เป็นความเหมาะสมในเงื่อนไขของสยามประเทศ และประโยชน์สูงสุดที่ประชาชนจะได้รับ จนมาถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก พระองค์มิได้ทรงเปลี่ยนแปลงการปกครองในทันที ทั้งที่พระองค์เองก็มีความนิยมในระบอบรัฐธรรมนูญ เนื่องจากทรงเห็นว่าสังคมยังศึกษาไม่รอบด้าน พระองค์ทรงตั้งเมืองสมมุติดุสิตธานีขึ้นในบริเวณพระราชวัง จำลองรูปแบบการปกครองแบบประชาธิปไตย โดยโปรดให้มีธรรมนูญการปกครองลักษณะนคราภิบาล ซึ่งเปรียบเสมือนรัฐธรรมนูญของเมือง มีพรรคการเมืองสองพรรค การเลือกตั้งนายกเทศมนตรี มีสภาการเมืองแบบประเทศประชาธิปไตย และมีการออกหนังสือพิมพ์ชื่อดุสิตสมิธ เพื่อวิพากษ์วิจารณ์และเสนอข่าวในเมืองจำลอง โดยทรงเป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ด้วยพระองค์เอง เพื่อพยายามปลูกฝังหรือฝึกหัดการปกครองระบบรัฐสภา พระราชดำรัสในวันปิดศาลารัฐบาลของดุสิตธานี แสดงให้เห็นถึงแนวคิดของพระองค์ว่า การงานฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายนคราภิบาลก็ถ่ายแบบมาจากของจริงทั้งนั้น วิธีการที่ดำเนินไปนี้เป็นการทดลองว่าจะเป็นประโยชน์เพียงใด เพื่อเป็นตัวอย่างสำหรับธานีให้แน่ชัดเสียก่อน วิธีการดำเนินการในธานีเล็กๆของเราเป็นเช่นไร ก็ตั้งใจว่าจะให้ประเทศสยามได้ทำเช่นเดียวกัน แต่จะให้เป็นการสำเร็จรวดเร็วทันใจดังธานีเล็กนี้ ก็ยังทำไปที่เดียวยังไม่ได้ โดยมีอุปสรรคบางอย่าง อีกทั้งพระองค์ทรงนำวิธีการของประชาธิปไตยมาใช้ในกิจการในรูปแบบสมาคม ซึ่งทรงตั้งขึ้นโดยมีนามแปลกๆว่าสมาคมครึ อันที่จริงกล่าวว่าทรงยกสภาผู้แทนราษฎรของอังกฤษมาตั้งที่กรุงเทพมาเป็นครู ทั้งการจัดที่นั่งของสมาชิก วิธีโต้เถียง ตลอดจนวิธีจดรายงานการประชุมลอกแบบมาทั้งสิ้น ทรงมุ่งหมายจะให้ประชาชนมีความเข้าใจมากขึ้น เกี่ยวกับการบริหารประชาธิปไตย วันที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า พระองค์ทรงนำหลักการของสโมสรอาทีเนียมที่อังกฤษ อันมีเทพีแห่งปัญญาอาทีนาเป็นสัญลักษณ์ นำมาปรับเป็นสโมสรสามเหลี่ยม หรือจิตรลดาสโมสร ซึ่งคล้ายลักษณะฟรีเมสัน โดยเจตนารมณ์เพื่อให้ปัญญาชนแลกเปลี่ยนความรู้เฉพาะทาง อีกทั้งซึ่งมีลักษณะเฉพาะคือ สมาชิกสโมสรลับแห่งนี้จะเป็นชายล้วนเสมอ กล่าวคือเป็นองค์กรลับของสุภาพบุรุษ The Gentleman อันใกล้ชิดพระมหากษัตริย์ ซึ่งมีไว้เพื่อปรึกษาหารืออันเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง ทั้งด้านศิลปวัฒนธรรม และการเมืองการปกครองเป็นต้น เครื่องแบบสมาชิกสโมสรเวลานั้น จะติดกระดุมเม็ดแรกของเสื้อในลักษณะสามเหลี่ยมเป็นสัญลักษณ์เสมอๆ อย่างไรก็ตาม พระราชปณิธานและความเพียรพยายามของพระองค์นั้น กลับไม่ได้เป็นที่เข้าใจอย่างถ่องแท้ อีกทั้งในช่วงเวลานั้น การเมืองในต่างประเทศก็ครุกรุ่นมาก โดยเฉพาะก่อนหน้านั้นไม่นาน เกิดการก่อปฏิวัติซินไห่ โค่นล้มราชวงศ์ชิงในประเทศจีน ที่ปกครองโดยระบอบกษัตริย์ช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ การปฏิวัติครั้งนี้มีสาเหตุมาจากการบริหารจัดการที่ล้มเหลว อีกทั้งไม่สามารถปรับตัวทางการเมืองได้ทัน เหตุการณ์ครั้งนั้น ฝ่ายสาธารณรัฐจีนเป็นฝ่ายชนะ ทำให้ยุติบทบาทของระบอบกษัตริย์ของจีนที่มียาวนานกว่า สองพัน ปี การล่มสลายของจักรวรรดิจีน กลายเป็นกระแสอิทธิพล ที่กบฏในหลากหลายประเทศอยากเอาอย่าง ในปีต่อมา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า จึงเกิดการก่อกบฏกลุ่มอนาคิต หรือคณะรศหนึ่งร้อยสามสิบ ซึ่งเป็นกลุ่มทหารใหม่ที่จบจากโรงเรียนนายร้อย เจตนาก็เพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นครั้งแรกในราชอาณาจักรสยาม โดยเจตนาล้มล้างระบอบกษัตริย์ ด้วยการลอบปลงพระชนม์รัชกาลที่หก และเปลี่ยนแปลงการปกครอง เป็นระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ โดยมีแผนว่าจะสถาปนาประธานาธิบดีของสาธารณรัฐสยาม หากพวกเจ้าไม่ยินยอม แต่ทำการไม่สำเร็จ กลุ่มกบฏถูกจับกุม รัชกาลที่หก ทรงมีพระบรมราชโองการให้ตั้งคณะตุลาการศาลทหารขึ้น เพื่อตัดสินและวินิจฉัยตีความเกี่ยวกับคดีการก่อกบฏดังกล่าว ทรงมีพระราชดำรัสว่า เขาก็ไม่ได้ทำอะไร นอกจากต้องการชีวิตฉันคนเดียว ไม่ควรจะเอาต่อ ขอแต่เพียงใส่คุกกันเถิด ช่วงเวลานั้น สยามประเทศไม่ได้มีเพียงกบฏกลุ่มรศหนึ่งร้อยสามสิบเพียงกลุ่มเดียว แต่แรกเริ่มมีกลุ่มคนที่คิดก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองอยู่หลายกลุ่มเช่น กลุ่มอั้งยี่ หรือที่เรียกว่าสโมสรจีนกรุงเทพ ซึ่งเป็นพันธมิตรกับฝ่ายสาธารณรัฐจีนของซุนยัตเซน อีกทั้งกลุ่มสโมสรลับกสรกุหลาบ ที่ยังคงเคลื่อนไหวในการรื้อฟื้นการเปลี่ยนแปลงการปกครองอยู่ เมื่อพิจารณาถึงแนวความคิดของกบฏกลุ่มรศหนึ่งร้อยสามสิบ จึงทำให้เชื่อได้ว่า รากฐานความคิดนั้นเป็นแบบอนาธิปไตย และมีเจตนาฉวยอำนาจจากกระแสการเมืองโลกที่แปรปรวน การกระทำของกลุ่มกบฏครั้งนี้ กลายเป็นแรงดลใจให้คณะราษฎรก่อเหตุในเวลาต่อมา การเกิดกบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบนั้นยิ่งทำให้พระองค์ตระหนักในเรื่องประชาธิปไตยมากขึ้น พระองค์ทรงมีพระราชวิจารณ์เกี่ยวกับระบบพรรคการเมืองว่า พรรคการเมืองใดทุนมากก็อาจจะล่อใจให้ประชาชนเลือกพรรคของตน อำนาจจึงตกเป็นของคนกลุ่มน้อยแทนที่จะอยู่ในมือของประชาชน และการที่พรรคการเมืองผลัดกันมาบริหารประเทศทำให้การดำเนินนโยบายต่างๆไม่ติดต่อกัน การงานล่าช้าและชะงักงัน อีกทั้งพระองค์เคยพยายามสอดแทรกแนวพระราชดำริเกี่ยวกับความไม่เหมาะสมของประชาธิปไตยต่อสังคมไทย เช่นพระราโชวาทพระราชทานแก่นักเรียนไทยในยุโรปเมื่อ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ความตอนหนึ่งว่า ก่อนที่จะรับลัทธิการปกครองใดๆว่าเป็นสิ่งดีและน่านิยม ควรพิจารณาว่าลัทธิหรือวิธีการนั้นจะเป็นประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปหรือไม่ สภาพบ้านเมืองของยุโรปกับประเทศไทยไม่เหมือนกัน สิ่งที่เป็นคุณสำหรับยุโรปอาจเป็นโทษสำหรับประเทศไทยได้ ระหว่างนั้นรัชกาลที่หกทรงให้ความสนใจและติดตามข่าวสารสงครามโลกอย่างใกล้ชิด เนื่องจากทรงเล็งเห็นการไกลในการให้ประเทศไทยประกาศตัวเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตร เพราะถ้าฝ่ายสัมพันธมิตรได้รับชัยชนะ จะมีผลดีในการที่สยามประเทศจะเรียกร้องสิทธิต่างๆ เช่น ขอแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมที่ทำไว้กับนานาประเทศ ซึ่งการก็เป็นไปดังที่พระองค์คาด คือฝ่ายสัมพันธมิตรได้รับชัยชนะ หลังสิ้นสุดสงคราม ผลที่เกิดขึ้นทำให้สยามเป็นที่รู้จักของนานาประเทศ โดยเฉพาะประเทศในทวีปยุโรป นอกจากนี้ยังทำให้ได้รับการยกย่องว่ามีฐานะและสิทธิเท่าเทียมกับอารยประเทศ ทั้งยังมีโอกาสเรียกร้องขอแก้สนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมได้สำเร็จ โดยได้รับความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกามหามิตร ครั้นมาตั้งแต่ยุคสร้างชาติของจอร์จวอชิงตัน ซึ่งยอมยกเลิกสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมกับไทยเป็นประเทศแรก นอกจากนี้เยอรมนีและออสเตรียฮังการีได้ยกเลิกสนธิสัญญาที่ทำไว้กับสยามประเทศเช่นกัน และอำนาจศาลกงสุลหรือผลพลอยได้ที่ทำให้ไทยได้ผลประโยชน์จากการยึดทรัพย์สินและห้างร้านของเชลย และไทยได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกผู้ริเริ่มในองค์การสันนิบาตชาติเป็นต้น
และนั่นก็คือสารคดีชุดประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้เล่านะคะ ในชื่อตอนเบื้องแรกประชาธิปไตยค่ะ และสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอเชิญชวนลูกๆทุกคนร่วมแสดงความรักความกตัญญูต่อแม่ ด้วยการซื้อผลิตภัณฑ์ดอกมะลิของสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ไปกราบแม่กันนะครับ
นอกจากผลิตภัณฑ์ที่เราสองคนถืออยู่นี้นะคะ ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมาย โดยหาซื้อได้ที่สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ สี่แยกตึกชัย ถนนราชวิถี และที่ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศไทยค่ะ